จะว่าอีสานได้จักน้อยด้วยครับผม
เว้าดูดู
อะไรนะฮะ ครับผม
เว้าดูดูสิได้เว้าเก่งๆปกติเว้าดูบ่ล่ะ
ครับ อะไรนะฮะ
เว้าดูบ่
เวลาพูดไปก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับผม อ๋อ ไม่ถึงพูดใช่ไหมโอ้ยอย่าถามว่าภาษาอีสานนะผมค่อนข้างปึกอยู่ครับผม ครับ เว่าได้จักน้อยครับผม
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจขอบคุณภาพสวยๆจากคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ถึกใจหลายนี่ของตอนของฝากเล็กๆน้อยๆจากพี่น้องแฟนคลับค่ะก็สิเป็นการอุดหนุนสินค้า
ครับ
ดีท็อกกาแฟลิปแล้วก็ชินจูครีมนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนจากพี่จากน้องค่ะ
ครับผม ใช่นั่นคือ backdrop นะครับเป็นสินค้าที่ฝากกับทุกคนด้วยถ้าเรื่องฝ้าเท่าชินจูครับผมแต่ถ้าเรื่องสินค้าของเรานี่เลยครับ backdrop เรามีพนักงานอยู่นะฮะวันนี้ทุกคนครับใครพร้อมช่วยไปกับช่วงแพรวพราวซันบ้างเสียงดังๆอีกรอบได้ไหมครับ
เนี่ย
คนอีสานอยู่สายคนอีสานอยู่สาย
ผู้ใดหนีผัวบ้าขอเสียงได้แล้ว ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อย
ใครป๋าผัวมาขอเสียงหน่อย เหมือนจะเป็นคนเดิมกับคนที่บอกโสดเมื่อสักครู่
ผู้ใดหีเที่ยวขอเสียงแน่
ผู้ใดหำเคียวเสียงนะ
เฮ้ยเนาะ ยันแต่ได้เลือน
อะไรฮะ
เรียกน้ำย่อยหนึ่งผลงานเพลงช้าๆอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ
ครับ
มือคีย์บอร์ดเพื่อนแกมาใหม่เพลง
ไปฟังเลยครับผมไก่จ๋า อ๋อหมาแลกคู่
ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะ
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะครับผม เรานั่งไหม
โอเค
1 2 3ยิ้มนะครับ บอกไม้บอกมือได้นะ
โบกไม้โบกมือนะคะทุกคนค่ะ ขอมือคนโสดหน่อยค่ะ
ขอไฟนิดนึงครับ
ใจคนเด้ออย่าเห็นท่าสมา แลก อย่าใส่คำสัวดูถูกคนที่ฮักอาย ผู้ในแม้ว่าอายฮักจริง อายอย่าเก่งแต่เรื่องเหยียบใจ โอ้น้องก็สิแตกตายย้อนคำอายตัว หากที่ทุ่มเทไปก่อนไป ทั้งตัว ถูกอายเล่นสกปรกหลอกหักน้ำกัน แอบพี่เขายืนพื้นที่ใจแอบทำร้ายหัวใจร้าย อยากสิหูน้องเป็นอีหยังในหัวใจอาย คนสุดท้ายน้องเป็นแน่ แค่มา แล คุ อยากสิว ไอเอามนมา ขอ เห็นหัวใจ ทบทวนอีกครั้ง แล้วให้หันมาฟัง น้องไป ว่าน้องเป็นใคร น้องเป็นผู้ใด ใน ใจของอาย น้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นใคร ใน ใจของอาย อยู่ดีมีแห้งเด้อ ครับผม อยู่แดงมีอยู่ดีมีแห้งวันที่16ที่จะถึงขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ผู้ลงคนว่าไผถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิจ้างแพ้วพ้าว3 มื้อ 3 คืนมาสั่น คอยแคปไปอยู่ดิ หากที่ทุ่มเทไปก่อนไผ ทั้งโลก ถึงอายเล่นสกกับลกหลอกทำร้ายกัน แอบที่เขายึดพื้นที่ใจแอบทำร้ายหัวใจรายวันอยากสิวน้องเป็นอีหยังในหัวใจอันช่วยกัน
ร้องมา
คนช่วย
สุดยอด
อยากสิว ไอเอามนมา ขอ เห็นหัวใจดอกทวนอีกครั้ง แล้วให้หันมาฟังน้องไว้ ว่าน้องเป็นไผ น้องเป็นผู้ใด ใน ใจของอาย น้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นไผ ใน ใจ ของอาย
ด้านล่างนี่คือลูกเอื้อนที่แบบแพรวๆนะ
คอยกินคอยลิ้นคอยเมา คอยกินคอยลิ้นคอยเมาคอยเด้งคอยเดามันสิเขาเองมันดอก <laughs> มันคือส่งหาวแต่คุณแม่เสือดำ
ผมอยากใส่ไว้